ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube หรือชาวโซเชียลทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่พิเศษมากๆนะผมจะมาตำมะถั่วตำส้มถั่วนะครับว่าเราจะทำยังไงนั้นเป็นมารับชมกันเลยครับผม ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่กระเทียมครับผม ใส่กระเทียมลงไปครับใส่กระเทียมลงไปของแซ่บของนัวกินแล้วคึกทั้งคืนนะฮะ คึกแล้วไม่มีที่ลงนี่ยุ่งยากเลยนะครับผม นี่ครับ พริกครับผมพริก ใส่ลงไปครับใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ใส่พริกลงไปนะครับผมใส่พริกลงไปแล้วก็ตำครับ ตำต้องตำแบบนี้ครับถึงจะสนุก แบบนี้ครับ ผมบอกเลยอร่อยครับ สูตรจากประหลัดบอกครับผม สูตรนี้ แม่ให้มานะ มันถึงจะสนุกครับผมต้องตำแบบนี้ครับ ต้องกินแบบนี้นะถึงจะอร่อยกินตำถั่วนะ สูตรแม่ให้มาแล้วเนี่ย บอกว่า ต้องฟ้อนไปด้วยนะครับ ตึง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 แบบนี้ด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ เราใส่อะไรก่อนก็ได้แล้วแต่ครับ นี่มะนาวนะ นี่ครับผม มะนาว ใส่หลายยิ่งแซ่บหลายนะผมจะบอกให้เปรี้ยวจี๊ดนะ พอเราตำได้ที่ใช่ไหมครับผมเราก็บีบมัน เรานี่เลยครับเรามะนาวเตรียมไว้ก่อน แล้วเสร็จปุ๊บ นี่ครับปลาร้าใส่หลายแซ่บหลายใส่ไปยิ่งนัวนะผมจะบอกให้ยิ่งใส่ยิ่งนัวครับผม ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเลยครับ หมดเลย สุดจัดประหลัดบอกครับผม เสร็จแล้วเราก็เอานี่ครับ ลืมไป ใส่ผงนัวก่อนนะฮะใส่ผงนัวใส่ผงนัว ใส่ไปเลยครับใส่หลายแซ่บหลายครับผงนัว ใส่น้อยยิ่งแซ่บน้อยนะฮะใส่หลายแซ่บหลายครับผม น้ำตาลตัดหน่อยนะ น้ำตาลตัดเข้าไปครับ ตัดเข้าไปหน่อยน้ำตาล เนี่ยใส่เข้าไป บอกเลย สุดจัดประหลัดบอก นี่ก็ขออภัยนะครับ ไม่ใช่มือโปรครับผมเพราะว่าเรา ไม่มีแบบตากล้องเป็นพิเศษนะ ครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย มา จัดไปเลยฮะ จัดไป สุดจัดประหลัดบอกครับผม สุดจริงสุดจริงๆไม่ธรรมดาเลยนะ บอกเลย
สำหรับทุกท่านนะครับพี่น้อง ที่ได้รับเงินรอบแรกไปแล้วเตรียมรับงวดสองนะคะในวันที่1ตุลาคมนี้อีก 1,500 บาท ทีนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่หลายคนจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าจะรับเงิน 1,500 บาทเนี่ยจะต้องลงทะเบียนใหม่ไหมไม่ต้องนะครับจะต้องลบแอปเป๋าตังแล้วต้องยืนยันตัวตนใหม่ไหมไม่ต้องนะครับแต่สิ่งที่จะต้องทำคืออะไรนะครับคือ ต้องอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับสำหรับในโหลดมาล่าสุดนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้ Android นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 11.14.0 เวลาที่คุณเข้าแอปพลิเคชันคุณผู้ชมครับลองเช็คดูว่าคุณเป็นเวอร์ชันไหนถ้าคุณเป็นเวอร์ชัน 11.14.10 ยังไม่ต้องอัปเดตอะไรนะครับ
แล้วผม เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ
เป็นเวอร์ชันปกติปัจจุบันล่าสุด
มา พอเราได้น้ำที่แบบ
แล้ววันที่ 30 กันยายนลองเช็คดูว่าเขามีอัปเดตเพิ่มไหมนะครับถ้าไม่มีอัปเดตเพิ่มวันที่1ลองเข้าไม่ต้องลงแอปเป๋าตังค์ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ใช้ไปปกติได้เลยนะครับส่วนพี่น้องที่ใช้
สุดจัดประหลัดบอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอชิมก่อนนะฮะ ดูนะครับผม มันจะขนาดไหนนะท่านผู้ชม
iOS คือ iPhone นะครับเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยวันที่ 20 กันยายนนะครับเป็นเวอร์ชัน
สุดจริงๆครับ
11.14.1 ดังนั้นคุณผู้ชมท่านที่ใช้ iPhone อยู่เปิดแอปเป๋าตังค์แล้วลองเช็คว่าเป็นเวอร์ชัน
มะนาวต้องบอก
11.14.1 ไหมถ้ายังไม่เป็นไปอัปเดตนะครับแต่ถ้าเป็นแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรรอเช็คอีกทีว่าเขาจะมีเวอร์ชันใหม่ในวันที่
ใส่มะนาวเข้าไปครับ 2 หน่วยไปเลยครับ
30 กันยายนนี้หรือไม่ถ้าไม่มีก็ไม่เข้าไม่ต้องลงแอปเป๋าตังค์ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับในวันที่1นี้จะได้
ใส่มะนาวเข้าไปครับ
1,500 และทีนี้เมื่อมา
โน่มากท่านผู้ชมโน่มากโน่มาก
นะครับคุณใช้วิธีการใช้งานผ่าน Delivery มันจะมีรูปร่างหน้าตาคำสั่งแอปไปอ่ะเดี๋ยวสตางค์มาสอนวิธีการสแกนจ่ายและการใช้งานอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับคำถามที่คุณถามมาสตางค์จะทำคลิปที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้สบายใจแบบนี้แหละนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงิน
เยี่ยมครับ สุดยอดเลยพี่น้อง
สวัสดิการต่างๆกดติดตามช่องสตางค์รีวิวและกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารด่วนๆจากช่องสตางค์รีวิวครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ
น้ำลายแตก
33 3 มกับ 9 ม 40 ล่าสุด
โอ้โหสุดประหลัดบอกพี่น้อง
30 กันยายน 64 โอนเงิน 200 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท ตามเลขบัตรประชาชน ดูเลย